เอามันเข้าคุกสัก ตอนนี้มันก็ กำลังเดินพาเหรดเข้าคุกกันก็เอาอีกสักหน่อยถ้ามันจะดี นะครับ ก็เรียกร้องให้ไปทำ กรณีไอ้ที่แปลงนี้นะครับ ตอนนี้ ผมเรียนงี้ครับว่า ปรากฏว่าไอ้ที่แปลงเนี้ยนอกจากมันมีความผิดปกติแล้วเนี่ย มันยังไปมีการไปทำอะไรที่ ผิดกฎหมาย อีกหลายหน่วยงาน เช่น หนึ่งกรมท่องเที่ยวครับ เราก็ได้ยินมาตลอดเวลากรมท่องเที่ยววันดีคืนดีก็เที่ยวไปซื้อของเด็กเล่นไปซื้อ ไปสร้างสนามฟุตบอลแล้วก็มีเรื่องในข้อกล่าวหาในการทุจริต วันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ากรมท่องเที่ยวเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ เอาเงินไปสร้างรีสอร์ท แล้ววันนี้รีสอร์ทเนี่ยนะครับ เลิกแล้ว แล้วแอร์เครื่องเสียงอะไรที่อยู่ในรีสอร์ทเนี่ยวันนี้ ความจริงผมมารู้แล้วว่ามันไปอยู่ที่ไหน แต่ไม่อยากให้คนบอกมันเดือดร้อนนะครับเดี๋ยวตอนถ้ามีโอกาสขึ้นศาลจะไปบอกให้ฟัง ว่ามันไปอยู่ที่ไหน เพราะว่าถ้าไปบอกก่อนเนี่ยมันก็ จะไปข่มขู่ไอ้คนที่เป็นพยานเพราะไอ้คนนั้นเป็นคนที่ขนไปไว้ที่ไหน วันนี้รู้หมด ถามว่าหนึ่งกรมท่องเที่ยวเนี่ย ไปตั้งงบ ทำรีสอร์ทเนี่ยมันมีเหตุผลอะไร สอง กรมท่องเที่ยวเนี่ยตั้งงบไปที่นี่เนี่ยนะครับสองครั้งปี54 20 ล้าน6 แสน แล้วก็ปี56อีก15 ล้าน2 ปีเนี่ยตั้งงบไปทั้งหมด30เกือบ36 ล้าน36 ล้านนี่ มันก็ไปทำหลายอย่างนะครับแต่ที่เห็นนะ ไปสร้างถนน ถามว่าไปสร้างถนนในป่าไม้ก็ดีในที่สปก.ก็ดี ขออนุญาตใครนะ ที่สปก.สร้างไม่ได้โดยเด็ดขาดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ต้องเล่นงานกรมท่องเที่ยว แล้วที่สำคัญคือว่า ไอ้บ้านหลังงาม35 ไร่นั่นนะครับ มีการสร้างถนนผ่านไปอย่างดีเลย แถมไม่พอนะครับ บ้านนะครับรั้วบ้านนี่ แถมไม่พอนะครับมีถนนตัดผ่านเนี่ย จะมาบอกว่าไม่ได้สร้างให้บ้านสร้างให้คนไปเที่ยว มันก็ฟังไม่ขึ้น เพราะว่า ก่อนถึงบ้านทั้งสองด้านเนี่ย มันมีป้ายบอกไว้ว่า ขับช้าๆข้างหน้ามีด่าน แล้วก็พอทางเข้าบ้านปั๊บมีด่านอันหนึ่งเลย ไม้บรรลัยบรรเลงเลย ไปสร้างบ้านใครมั่งก็ไม่รู้ล่ะ แต่มีบ้าน มีตัวอย่างบ้าน ที่ไปสร้าง นะครับเพราะว่าตอนไปมันกำลังสร้าง แล้วก็ที่เหลือก็ไม่รู้ไปนั่นไปไหนหมด แต่เยอะมาก วันนี้จากป่าทึบกลายเป็นป่าโล่ง เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านเขานั่งไปกันเขานั่งปูเสื่อนั่งใต้ต้นไม้ไม่มีแดดลงพื้นเลย วันนี้ นั่งไม่ได้แล้วต้องกางร่ม ตัดต้นไม้กันสนุกสนานเฮฮามาก ไอ้นี่คือต้องเล่นงานกรมท่องเที่ยว แล้วความจริงแล้วเนี่ยผมมาทำหนังสือไปถึงปลัดแล้ว1 ปีแล้วเนี่ย กำลังจะขอฉลองครบรอบหนังสือ1 ปี ปลัดกระทรวง ท่องเที่ยวและการกีฬา ไม่มีคำตอบใดๆทั้งสิ้นดำเนินการไปถึงไหน ใครเป็นใครตายไปแล้วไม่มีเลย ท่องเที่ยวจังหวัดยังอยู่สบายดีไหมก็ไม่ตอบ นะครับ จัดการกับ ไอ้หัวหน้าสวนรุกขชาติรวมทั้งกรมป่าไม้ ว่าคุณปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ได้ไง